ครับสวัสดีครับเอาเรามาดูกันครับว่า มันเป็นยังไงอ่ะเราไปดูกันครับ
ลมไม่ขึ้น
รถมันจอดนาน รถมันจอดนานมันอย่างนี้แหละ ลมมันกว่ากว่า
ขึ้นขึ้นมาประมาณหกมันก็ยังไม่เต็มที่อ่ะพอเข้าเกียร์แม่งก็วิ่งเลย
อ่า มันเข้าเกียร์มันวิ่งเลยต้องรถมันจอดนานกว่ามันจะปั๊มลมไปเต็มถังอ่ะมันใช้ง่ายซะที่ไหนล่ะ
โอ้นานเกิน
นาน เป็นชั่วโมงนู่นแหละ
โอ้
จากเมื่อก่อนที่หักนิดเดียวดูมาวันนี้ดู <laughs> โอ้ย ไม่ใช่แกนมันจะเบี้ยวแล้วบ่
ข้างในอ่ะเบี้ยวอยู่แต่ไม่รั่วนะมันเบี้ยวแต่มันไม่รั่ว
แกนอ่ะ
มันแน่นอน
ต้องรื้อถอดแกนมา ดัดแกนอีก ตัดไหมตัดเลยไหมตัดให้ขาดเลยไหม
ไม่ไม่
ถอดลง
เดี๋ยวรอดึงก่อน
ถอดลงมาเลย
ถ้าถอดลงมันดึงข้างล่างยากเอาแก๊สขึ้นไปหั่นก่อน
เออ
หั่นแล้วให้มันดึงตัวมันเองน่ะให้มันยืดก่อนไงเพราะว่ากระบอกมันมันช่วยตัวเองได้
เออ โอ้ เนี่ยคนใช้งานไม่เป็นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เครนสามตัน ยกได้เบี้ยวขนาดนี้ก็คือว่าคนไม่เป็นจริงๆเนี่ย
โอ้ยมันยกนู่นเนาะ พอมันยกเสร็จพอมันมันตกแล้วมันก็กระชากลงเลยแหละ
เออเลย
แทนที่มันจะยกตรงนี้ลงแล้วก็ดึงมายกลง ท่อนั่นก็เป็นตันอยู่แล้วตันกว่าเลยมั้งท่อบล็อก
เออ ไม่ถ้าถ้ายกของนั้นเขาต้องให้ตั้งเครนก่อนแล้วก็ยื่นให้มันสุดไปไกลๆ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันน่าจะไปยื่นไปเอานู่นแหละ
<laughs> เออ
แบบไม่ต้องขยับรถอ่ะ
นั่นแหละ ติดเครื่องไว้งั้นแหละ เดี๋ยวมันจะค่อยๆขยับขึ้นเอง
โอ้ยผมเร่งอยู่นั่นก็นานแล้วนะ
ไม่นานมันกี้ โหลดคลิปแค่ไม่กี่นาทีเองเนี่ยเห็นขับมาแล้ว ก็จะไปเต็มอะไรไวขนาดนั้น
เพราะตอนแรกอะ
<laughs>
คิดว่าเกมมันไม่ไม่ชัวร์ไงก็เหยียบแตะเบรกดูก็เบรกมันลั่นนี่อย่างปึ้งปึ้งอยู่
อ่า นั่นแหละอ่า
เบรกก็อยู่ดีแล้วมันห้องคัดลมห้องคัดมันไม่เต็ม
นั่นแหละมัน นั่นเนี่ยลมมันไป ตั้งหลายที่เนาะ
ล็อก
แล้วต้องไปปล่อยมัน นี่แหละเดี๋ยวมันก็เต็มแหละ
ถ้าขับรถล่องบ่อยๆก็จะเป็นอยู่
รถ นั่นแหละรถมันจอดนานจอดนานมันต้องติดเครื่อง ยาวอยู่
เออ ร้านค้ามันต้องอยู่ทุกวันนะ
เอามาบังร้านค้าเขาละ
ว่าจะขยับมาก็ยังไม่กล้าขยับเลยมัน
พอแล้ว
เขาเกียร์ปึ๊ก
เดี๋ยวดันไปดันรถนั่นไปนู่นอีก แค่นี้ก็พอแล้วไปติดเครื่องให้มันเต็มก่อน ทำไมไม่บินมาที่ไฮมันจะได้ไม่ค่อยแรง
นี่ไงไฮผมใส่ไฮไว้ก่อนไง เมื่อกี้มันติดโลไงที่ว่ามันนั่นน่ะมันไม่ดับไปได้ เมื่อกี้เรายิงไฮขึ้นไว้ไง
เออเนี่ย
ไอ้นี่ก็อยู่ตรงไหนหรอก สวิตช์ไอ้
นี่เห็นไหมมันก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วเนี่ย
นานเกินแต่รถพ่วงยังพอว่าเว้ยอันนี้รถ
ขึ้น โอ้ยรถมันจอดนานเข้าใจว่ารถจอดนานไหม รถจอดนานนี่ลมแค่นี้มันปั๊มอ่ะโดยที่ไม่ต้องเร่งเครื่องอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ผมก็เร่งอยู่
ถ้าเร่งก็เร่งแบบ เร่งแบบสุดๆเลยอ่ะ แล้วรถจอดนานกว่าแบบพวกนั้นกว่ามันจะไปเลี้ยงกว่ามันจะอะไรใช่ไหมเรา ดูอะไรหยดน้ำบ่ เรื่องน้ำมันเครื่อง คอหายใจอ่ะ
น้ำไม่รู้ไง
น้ำเข้าเครื่องบ่ รถจอดนานครับลมไม่เต็ม
ว่าโซล่า
โซล่า
น่าจะโซล่าเพราะว่ามันสตาร์ทยากน่าจะโซล่า
เออ
หัวก็ยกยังยาก
เคนสามตัน เบี้ยว โอ้สุดจัด หลง หลงตาเหลี่ยม ไฟแตกอีก ไฟมางี้แตกมางี้บ่ไฟ หรือมาแตกที่นี่
น่าจะโดนหนังกระติก
<laughs> โดนใครยิง โดนใครยิง งานเยอะงานเยอะช่างเตี้ยงานเยอะ
โอ้แต่แบตเป็นแรงจริงว่ะแบต
แบตรถใหม่คันนู้นน่ะ
ลูกเล็กอีกสองลูก
แบตใหม่ไง
สองอันเนี่ยหมุนรอบไม่ได้
<laughs> กินข้าวเที่ยงก่อนกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
หัวหน้าทำอะไรหัวหน้า นี่ไงดูดิ
เดี๋ยวเรามาคอยดูว่าช่างแจ็คเขาจะทำยังไง
ยกขึ้นอยู่
ฮะ ยกอะมันยกขึ้นนะมันก็ยิ่งแต่เบี้ยวไอ้เนาะ
เนี่ยมันตกก็เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมันตก
แล้วมันลมมันรั่ว ลองเหยียบคาร์ดดูซิมันจะไปหายไหมเออคาร์ดมันก็เบาแล้วดิ
แข็งตายอยู่ เนี่ยนี่เข้าเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเรามาคอยดูครับว่าช่างแจ็คเขาจะทำไงครับแต่คลิปนี้บ๊ายบายครับ